สวัสดีค่ะ มาพบกับมดนะคะ หมอแว่นตาสาขาศาลายาค่ะ วันนี้มดจะมาพูดถึง สี่ สาเหตุนะคะสำหรับผู้ที่ใส่เลนส์โปรแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สาเหตุอาจจะเกิดได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ค่าสายตาอาจจะผิด ถ้าหากว่าค่าสายตาผิดแล้ว จะทำให้เรามองภาพไม่ชัด และจะทำให้ปวดหัว ปวดตา และไม่สบายตาได้ง่ายค่ะ ข้อสองนะคะ กรอบแว่นอาจไม่เหมาะสม ถ้าเราเลือกกรอบแว่นที่โค้งเกินไป หรือใหญ่มากเกินไป อาจทำให้เราเจอภาพบิดเบือนของภาพด้านข้างได้ค่อนข้างเยอะค่ะทำให้การใส่แว่นไม่สบายตา ข้อสามค่ะ การวัดค่าพารามิเตอร์อาจไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นระยะห่างของตาทั้งสองข้าง ความโค้ง ความเทของตัวกรอบแว่น และระยะห่างจากกระจกตาถึงเลนส์กรอบแว่นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ มีความเข้าใจในการฝึกใช้งานที่ไม่ถูกต้อง เพราะเลนส์โปรเกรสซีฟจะแบ่งเป็นโซนตามระยะการมอง ทั้งระยะไกล ระยะกลาง และระยะใกล้ ดังนั้นค่ะ ผู้สวมใส่จึงต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกใช้ให้ละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นสี่สาเหตุนะคะ ของการใช้เลนส์โปรเกรสซีฟแล้วทำให้ไม่สบายตา หากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามมาได้ที่เพจหมอแว่นตาสาขาศาลายา หน้ามอมหิดลนะคะ ขอบคุณค่ะ